สนับสนุนโดย แบรนด์ฟอร์เมนความมั่นใจของผู้ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการมวยรายวันนะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ วันนี้มีผมสุรเดชอภัยวงศ์แล้วก็คุณปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการก็เรียกว่า
ครับ
ผ่านพ้นช่วงสงกรานต์มา ไอ้สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยบางบางบางบริษัทอะไรก็ยังอาจจะมี
ก็ยังหยุดครับ
ยังหยุดอยู่วันหนึ่งครับ แต่ว่าบางบางที่ บางบริษัทเองก็กลับมาทำงานโดยปกติแล้วเมื่อวานนี้ดูข่าวว่า
บัวขาว
บัวขาว <laughs> บัวขาวที่บอกว่าเย็นนี้ครับถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับว่าบัวขาวปอประมุขนี่จะขึ้นชกในศึกไทยไฟท์ในเย็นวันนี้นะครับเวลา
ครับ
สิบแปดนาฬิกาครับ
เอาเอางี้ดีกว่าครับคุณป๋อง จะชกหรือไม่ชก
ใช่นั่นเป็นปัญหาที่หลายคนกำลังจับตาอยู่ครับเมื่อวานนี้ครับก็ได้มีการชั่งน้ำหนักตัว มวยในรายการไทยไฟท์นะครับที่พัทยาเมื่อช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานี่ก็ปรากฏว่าไม่มีชื่อไม่มีตัวของบัวขาวนะครับแล้วก็คู่ชกเนี่ยมาทำการชั่งน้ำหนักตัวนะครับแต่ว่า
บัวขาว
ตั้ง ก็มี ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างว่าใบคู่มวยในรายการเนี่ยซึ่งจะมีทั้งหมด เก้าคู่เนี่ยปรากฏว่าในคู่ที่ห้านะครับ ซึ่งเป็นคู่ที่กำหนดว่าชกเจ็ดสิบกิโลกรัมเนี่ยว่างอยู่
ครับ
ซึ่งตามโปรแกรมเนี่ยคู่ที่ห้าเนี่ยถ้าเป็นการจัดมวยตามปกติในคู่ที่ห้า ในการถ่ายทอดสดแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นคู่เอกก็หลายคนคาดกันว่าเนี่ยจะเป็นคู่ของบัวขาวหรือเปล่าอาจจะมีการไปแอบชั่งหนักที่อื่นหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่หลายคนสอบถามอยู่เช็คกันอยู่เนี่ยโดยทางตัวกำนันแก้ประมุขรจนตันเนี่ยก็ได้เช็คเลยนะครับว่า
ครับ
บัวขาวเนี่ยได้เดินทางจากที่สุรินทร์เนี่ย
ครับ
ที่บ้านบ้านบ้านของเขาเนี่ยที่ไป
ขึ้นมาอยู่พัทยาแล้ว
มาอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพ
มาอยู่กรุงเทพได้ตั้งแต่ห้าวันแล้วแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะชกในรายการไทยไฟท์นี้หรือเปล่าเพราะว่า สอบถามทางฝ่ายจัดการแข่งขันนี่ก็บอกว่า บัวขาวเขาก็ยังอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่แต่ว่าก็บอกว่าบัวขาวน่าจะชกในวันนี้ช่วงหกโมงเย็นครับจะมีการถ่ายทอดสดทางช่องสามครับก็จับตาดูให้ดีเพราะว่าการขึ้นชกครั้งนี้เนี่ยของบัวขาวเนี่ย
ครับ
มันยังไงเดี๋ยวเป็นการบ่งบอกอะไรหลายอย่างครับ
เอ๊ะ คุณป๋องครับ คุณป๋อง ถ้าตามกฎของกกทนะครับ ถ้านักมวยไม่ตรวจร่างกาย ไม่ชั่งน้ำหนัก
อืม
ไม่สามารถที่จะชกได้นะครับ
ใช่แต่ว่าพูดถึงกฎกกทตอนนี้ผมว่าไอ้เรื่องชั่งน้ำหนักนี่กลายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไปเลยเพราะว่า
แม้กระทั่งห้ามต่อย
<laughs> ใช่คือเพราะว่า
ไม่รู้จะห้ามได้เปล่า
ใช่เพราะว่าขนาดมีการทำสื่อออบเจกต์จากทางหัวหน้าค่ายก็คือทางอุรจนตันหรือกำนันแกประมุขรจนตันเนี่ยก็ ยังไม่มีผลเลยครับว่าจะ
ครับ แต่หลายคนก็บอกว่า ต่อยได้ค่อยมาแก้ปัญหาทีหลัง
ใช่ก็ถือหมายถือเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่จับตาเพราะว่าคือการชกของบัวขาวในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยถ้าบัวขาวขึ้นชกนี่ถือว่ากลายเป็นเรื่องที่ต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันยาวครับทั้งการทำหน้าที่ของกกท
ครับ ครับ
ที่เป็นคนถือกฎหมายมวยอยู่ทั้งทางไทยไฟท์ที่เป็นคนจัดเนี่ยแล้วก็ในหลายๆเรื่องเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณคุณหนุ่ย
ครับ
ได้มีการพูดคุยกับทางหัวหน้าคณะที่มา อ่านนำนักมวยมาชกในศึกครั้งนี้หลายคนก็หลายคนเลยนะครับก็แสดงความไม่เห็นด้วยบางคนนี่ถึงขนาดบอกว่าถ้าบัวขาวขึ้นชกในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะถอนนักมวย
ครับ ใช่เพราะว่ามันเป็นกฎมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับ
ของตัวเองออก ใช่
คือถือกันมาเพราะว่านักมวยไม่สามารถที่จะไปเสนอตัวเองชกได้
ใช่
นอกจากหัวหน้าคณะ ไปเสนอชก
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นกฎที่รู้กันในวงการมวยแต่ช่วงหลังเองก็
ครับ
อ่าก็มีกฎหมายมวยพระราชพระราชบัญญัติกีฬามวย
ครับ มาควบคุมอีกทีหนึ่ง
ใช่เป็นกฎหมายถูกต้องตามเรียกว่ากฎหมายทุกอย่าง ทั้งเรื่องกฎเรื่องค่าตัวอะไรต่างๆนี่ก็มีบท
ครับ
บัญญัติไว้ตามกฎหมายนะแต่ว่า เรื่องนี้จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้นะครับว่าบัวขาวจะขึ้นชกในช่วงเย็นนี้หรือเปล่าก็จับตาดูแล้วกันว่า
ครับ
บัวขาวจะขึ้น
แต่ในหมู่บ้านผมนี่เปิดเลทกันเลยนะครับ
อะไรฮะ
ใครต่อรองครับ
อ๋อ
ต่อยไม่ต่อย เสมอไหนเสมอกันครับ
ใช่ครับแล้วก็ในรายการครับก็ยังมีคู่มวยที่น่าสนใจหลายคู่นะครับนอกจากคู่บัวขาวนะครับก็คืออันนี้อันนี้เป็นไฮไลท์คู่หนึ่งก็คือการชกตัดเชือกกันคุณหนุ่ย
ครับ
ระหว่างสุดสาครสกลิ่นมีกับทางสิงห์มณีแก้วสำริดก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันมันน่าแปลกอย่างคุณหนุ่ย
ครับ ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยจำเข้มได้ไหม
ครับ
เข้มสอพลจิตได้เข้มสี่สองพี่น้อง
ครับ
ได้แชมป์ไทย แชมป์อิซูซุที่อ้อมน้อยมาก็ได้เข้าร่วมแข่งขันไทยไฟท์โดยคือตามอัตโนมัติเลยเข้ารอบ
แชมป์อีซูซุ ครับ ครับ อัตโนมัติ
เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเลยแต่ปีนี้แปลกอย่างคุณหนุ่ย สิงห์มณีแก้วสำริดที่ได้แชมป์ไทยไฟท์อ้าวขอไป
ครับได้แชมป์อีซูซุครั้งที่ยี่สิบสอง
ได้แชมป์อิซูซุมา แต่ว่าต้องมาตัดเชือก
โอ้โห
ซึ่งทางทางคุณศรีเมือง
ครับ
สิงห์สวนเงินหัวหน้าคณะของทาง
ออกมาโต้เปล่าครับ
ก็ออกมาโต้แต่ว่าไทยไฟท์ก็เงียบ
ครับ
ก็ถามว่าทำไมต้องมาตัดเชือกด้วยเพราะปกติก็คือเป็นเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าแชมป์มวยรอบอิซูซุของ
มันเข้าอัตโนมัติอยู่แล้ว
จะเข้ารอบแปดคนสุดท้ายในศึกไทยไฟท์เลยแต่ว่าในในปีนี้เกิดมามี
การคัด
การตัดเชือกอีก
ตัดเชือกอีก
ก็
มันยังไงอยู่
มันก็ยังไงอยู่ว่าสิงห์มณีกับทางสุดสาครในสุดสาครคือโอเคครับถ้าสุดสาครเนี่ยคุณเป็นแชมป์
ครับ
มวยรอบอะไรสักรอบหนึ่งแล้วมาชกตัดเชือกกันพูดคือผมจะพูดถึงในแง่ของ กฎกติกา
ครับ
แล้วก็พูดถึงศักดิ์ศรีด้วยเพราะว่าโอเคตามตามมารยาทเนี่ยสิงห์มณีเนี่ยโอเคคุณเป็นแชมป์ไทยอิสุ
ครับ
ก็ได้เข้ารอบ
อัตโนมัติอยู่แล้ว
อัตโนมัติอยู่แล้วแต่ปีนี้แหม
ปีนี้มาตัดเชือกอีกครั้ง
ตัดเชือกอีกหลายคนก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะทำไมต้องมาตัดเชือกกันแต่ว่าก็คือนี่ถือเป็นคู่ไฮไลท์คู่หนึ่งนอกจากคู่บัวขาวแต่ว่าถ้าคู่ของบัวขาวชกนี่แหมต้องได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างที่บอกอยู่ว่าเป็นเรื่องนี้นี่มันส่งผลทั้งเรื่องหลายอย่างทั้ง กฎหมาย
ครับ
ที่พระราชบัญญัติกีฬามวยเนี่ยที่ ได้ ได้ได้ทำเอาไว้เนี่ย
แต่ตอนนี้เราก็ยังเอาระบุว่า
จะมีผลหรือเปล่า
บัวขาวนี่ผิดไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ขึ้นต่อย
ยังไม่ยังไม่ชกคือตอนนี้คือจะไปเอาผิดกับใครยังไม่ได้จนกว่าทาง
ครับเอาผิดยังไม่ได้
ทางบัวขาวจะขึ้นชกแต่ว่าถ้าบัวขาวขึ้นชกเนี่ยทางทางฝั่ง
ถ้าบัวขาวขึ้นชกวงการมวยนี่ก็อยู่ไม่ได้
ปั่นป่วน ปั่นป่วน
เพราะว่ากฎระเบียบที่สร้างกันสมสั่งสมกันมาตั้งนานเนี่ย
ล้มเลย
ล้มเลยครับกฎหมายมวยก็แทบไม่ใช้ไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ทีนี้นี่เกิดนักมวยสมมติคุณหนุ่ยเป็นหัวหน้าคณะเกิดนักมวยของคุณหนุ่ยบอกไม่พอใจครับคุณหนุ่ยไปด่า
ครับ ครับ
ด่าเสียหายผมน้อยใจผมยกกระเป๋าออกจากค่ายเลยก็ไปอยู่ค่ายใหม่
ครับไม่ได้ครับ
อย่างนี้ก็ตายครับเพราะว่า
อย่างนี้ก็ตายครับ
ก็คือก็คือวงการมวยก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่า
เพราะว่านักมวยแต่ละคนเนี่ยกว่าจะสร้างขึ้นมาจากเด็กตัวเล็กๆใช้เวลากี่ปีครับคุณป๋อง
กว่าจะสร้างขึ้นมาแต่ละตัว อ่า ใช่สิบเอาง่ายๆเจ็ดแปดขวบเนี่ยเขาก็ต้องเข้าค่ายแล้วเริ่มฝึกมวยกันแล้ว
ครับ และ กว่าจะมาสร้างให้โด่งดังมีชื่อเสียงได้
เป็นสิบปีนะครับกว่าที่จะเรียกว่า
ครับ หมด หมดไปหลายเม็ดเงิน
ใช่เม็ดข้าวเม็ดอะไรต่างๆนี่ค่าเหนื่อยต้องมวยเด็กๆเนี่ยถ้าถ้าคนในวงการมวยก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ากว่าที่จะปั้นนักมวยขึ้นมาคนหนึ่งเนี่ยมันต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจขนาดไหนต้องเสีย
ครับ
อะไรมากมายหลายอย่างโอเคครับเรื่องค่าตัวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็มีกฎหมายมวยแล้วถ้า บัวขาวอ้างว่าทางค่ายประมุข ไม่ สุจริตในเรื่องค่าตัวคุณก็ออกมาเคลียร์ออกมาเปิดเผย
ครับ ครับออกมาเคลียร์มายืนยันกันเลย
ออกมาเปิดเผยออกมาแบกระดานเลยว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องค่าตัวมันก็จบเรื่องนี้ก็จบไปเลยคือไม่มีปัญหาคือคุณก็กกทก็ตัดสินง่ายคือบอกว่าทางค่ายประมุขผิดจริงไม่จ่ายเงินค่าตัวของบัวขาว
ครับ ครับ แต่ที่สำคัญเขาบอกว่ามีมือที่สามที่สี่ที่ห้าเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย
อ่าอัน อันนั้นหลายมือเลยแล้วก็ไม่รู้มือมืดมาจากไหนก็ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้นี่ค่อนข้างจะวุ่นวายแล้วก็ส่งผลกระทบต่อวงการมวยโดยตรงเลยทีเดียวเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญอย่างที่บอกถ้าบัวขาวขึ้นชกในวันนี้ได้โดยที่ทางกฎหมายทำอะไรไม่ได้เนี่ย
ครับ ครับถือว่าเสียหายมากครับกับวงการมวยของเรา
ถือว่าเสียหาย ก็คือ จากนี้กฎหมายมวยก็กลายเป็นเสือกระดาษ
เป็นเสือกระดาษไปเลยครับ
ใช่ครับก็ต้องติดตามดู
และก็หัวหน้าคณะโปรโมเตอร์ต่างๆก็ต้องออกมา
อยู่กันไม่ได้แล้วคราวนี้
โวยวายอยู่กันไม่ได้ครับ
ครับ
ทำให้วงการมวยเรานี่ เสื่อมเลยครับ
เละเลยครับเอาไว้คุยให้เละเป็นโจ๊กแน่เพราะว่าถ้าบัวขาวขึ้นชกในเย็นนี้ได้ครับคือตัวตัวผมเองเนี่ยอยากเห็นบัวขาวขึ้นชกในเย็นนี้เนี่ยแต่ว่าคืออย่างที่บอกมาในหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยก็คืออยากให้บัวขาวเนี่ยออกมาเคลียร์ออกมา พูดออกมาคุยออกมาเรียกว่า ชี้แจงเหตุที่ต้องออกจากค่ายประมุขก็อย่างที่บอกถ้า
ครับ
กำนันแก้จ่ายเงินคุณไม่ครบหรือว่าอมเงินคุณหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็ออกมาคุยแล้วก็ให้ทางกฎหมายตัดสินโอเคถ้ากฎหมายตัดสินว่า
ครับ
กำนันแก้ผิดจริงคุณก็ออกจากค่ายโดยสง่างามสง่าผ่าเผย
ครับ โดยไม่ต้อง
ไม่ต้องไปสนใจอะไรต่างๆครับ
อะไรสักสนใจอะไรสักอย่าง
ก็คือคุณจะขึ้นชกไทยไฟท์อย่างเรียกว่าสง่างาม
แต่ที่แน่ๆนะทางด้าน
สมภาคภูมิ
กำนันแกกับคุณอุเนี่ย
ครับ
เขาก็เปิดโอกาสให้ที่จะคุยกันอยู่แล้วแต่ว่าบัวขาวไม่
ใช่ ไม่คุยเงียบ
เข้าไปคุย
บอกว่าบอกอย่างเดียวให้ผู้ใหญ่ไปเคลียร์แล้วก็จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครไปเคลียร์แล้วก็ยังเรียกว่ายังอึมครึมมันอยู่บรรยากาศก็ผมว่าถ้าอย่างที่บอกถ้าบัวขาวขึ้นชกในเย็นนี้เนี่ย
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปประจำอยู่พัทยากัน
ไปรอ ใช่คุณตันคุณตันโฟกัสเดิน
หลายชุดแล้วครับ
เดินทางไป
ตั้งแต่เมื่อวานก็มี
ครับก็เดินทางไปปักหลักอยู่ที่พัทยาครับก็ช่วง
ครับปากหลักดูบัวขาวว่าจะชกหรือไม่ชก
ใช่ครับก็ติดตามกันดูก็นี่คือเรื่องราวของบัวขาวที่ต้องจับตาเป็นพิเศษก็เชื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีเรื่องราวรายละเอียดเบื้องละเบื้องหน้าเบื้องหลังของบัวขาวที่จะชกหรือเปล่าในช่วงเย็นนี้ถ้าไม่ชกก็โอเคครับก็ออกมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไงกับอนาคตแต่ว่าขึ้นชกเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่ต้องตามกันยาวเลยเดียวทั้ง
ครับ ครับ
ทั้งทางฝ่ายกกทที่ถือกฎหมายมวยอยู่ว่าจะมีบทลงโทษอย่างไรแล้วก็ทั้งทางกำนันแก้ที่บอกว่าถ้าบัวขาวขึ้นชกเนี่ยจะยื่นฟ้อง
ครับ
ทั้งตัวบัวขาวทั้งไทยไฟท์ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าทำผิดกฎหมายก็ติดตามกันดูว่าเรื่องนี้นี่จะลงเอยอย่างไรครับผม
แต่ที่แน่ๆเรามาขอบคุณ
ใช่ขอบคุณ
เซียนชาเจ็ดสีก่อนครับ
ครับผม ครับผมก็มวยหูไฮโซพาให้ได้ทำเงิน
ครับมวยหัวโซภาคให้เล่น
ครับ
ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สอง สาม แปด ศูนย์ ศูนย์
ครับผม
ระบบพันเก้านะครับหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า ศูนย์ครับ
ครับ
กินทั้งประเทศครับ
ครับผมแล้วก็แบรนด์ฟอร์เมนครับผลิตภัณฑ์เพื่อความมั่นใจของท่านชายครับผมก็เป็นทั้งแบบสเปรย์แล้วก็ทั้งแบบโรลออนครับก็เลือกใช้กันได้อีกนิดนึงคุณหนุ่ย
ครับ ครับผม
ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาครับก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยมักจะมีอุบัติเหตุ
ครับ
ในหลายๆเรื่องครับแล้วก็องค์การมวยของเราก็แหมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของทาง เอ็กซ์ตร้าสอเลิศชัยครับนักมวยอดีตแชมป์มวยรอบฟอร์ดเรนเจอร์เงินล้านครับที่
ครับ
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ประสบอุบัติเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์ไปประสานงากับรถปิกอัพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็
ครับ
ล่าสุดนี้ก็ทำการฌาปนกิจศพไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ขอแสดงความเสียใจแล้วก็อีกรายนะครับอันนี้ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตแต่ว่าบาดเจ็บเลยครับก็คือทางรุ่งศักดิ์พันธ์สมบูรณ์ครับนักมวยฟอร์มสดจากศึกดาวรุ่งชูเจริญครับที่มีคิวจะเจอกับพลังพล
ครับ ครับ แต่ก่อนนี้ชื่อลุงโลดพานสมบูรณ์ครับต่อยที่ช่องเก้า
ครับ ครับมีคิวจะเจอ มีคิวจะเจอกับพลังพลวัชรชัยยิมในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามเมษายนนี้ปรากฏว่าคุณหนุ่ย
ครับ
ช่วงสงกรานต์ไปเล่นเล่นน้ำแล้วก็เกิดไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นครับโดนกระทืบซะอ่วมเลย
ครับ
บาดเจ็บครับต้องถอนชกไป
ก็ต้องถอนชกกระทันหันครับ
ครับผมก็บอกแล้วช่วงสงกรานต์นี้ต้องระมัดระวังตัวครับทั้งนักมวยแล้วก็ทั้งวงการในวงวงการมวยเขาเรียกว่า
ครับ และสงกรานต์นี้คุณป๋องไปเที่ยวไหนมาครับ
ก็แหมก็ไปมาด้วยกันนะครับที่จังหวัดที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับก็เดี๋ยว
โอ้
สักอีกสักสองสัปดาห์วันที่สิบครับผมก็จะได้ชมสกู๊ปมวยภูธรนะครับที่
วันที่สิบ ครับผม อำเภอแคนดง
แคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์
ก็จัดโดยทางใครนะเสีย
เสียศักดิ์รังสิตและก็เสียชัยโรจน์เซอร์วิส
เสียเสีย ครับผม ครับผมก็เป็นมวยภูธรที่ทางทีมงานเราก็ไปทำกันมาก็เดี๋ยวติดตามกันสักวันที่สิบพฤษภาคมก็จะได้เห็นบรรยากาศมวยภูธรที่บุรีรัมย์ว่าสนุกกันแค่ไหนครับแล้วก็อีกนิดนึงครับก็คือ
ครับผม
ข่าวดีของวงการมวยโลกอันนี้นี่เป็นข่าวล่าสุดก็คือทางแท่งทองอตอนนี้ใช้เป็นค่าย เกียรติทวีสุขนะครับก็ได้คิวชิงแชมป์โลกในรุ่น จูเนียร์เฟเธอร์เวทนะครับ ไอ บี เอฟ และกับทาง นักมวยแอฟริกาใต้ก็คือมูมาบูเต้ซินยาบี้ครับก็กำหนดจะชกกันในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับทางเอกรัฐชัยโชติช่วงก็แจ้งข่าวมาก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่นักมวยไทยจะได้ขึ้นขึ้นชิงแชมป์โลกสถาบันหลักเพราะว่า
ครับ
ไอ บี เอฟ คุณหนุ่ย
ครับผม
ไม่ได้จัดในเมืองไทยมา สิบห้า ปีครับล่าสุดที่นักมวยไทยที่เป็นแชมป์ ไอ บี เอฟ นู่นคือบักโบ
ครับ
แพ้ เสียแชมป์ไปเนี่ยสิบห้าปีเลยครับแป๊บเดียวโหถือว่าค่อนข้างที่หายไปนานครับสำหรับแชมป์ไอ
ครับ
บี เอฟ ก็ต้องไปติดตามเพราะว่าแท่งทองเนี่ยจะ นำเข็มขัดแชมป์โลกสถาบัน ไอ บี เอฟหรือว่าสหพันธ์มวยนานาชาตินี่กลับมาได้หรือเปล่า
ไอบีเอฟ
สิบแปด พฤษภาคมนี้ก็ติดตามกันดูครับผมนี่คือเนื้อหาสาระของวงการมวยในช่วงเบรกแรก
เอ๊ะ แฟนหมัดมวยทางบ้านเราไม่ เงียบเหงาเศร้าซึมกันจังเลย
อาจจะ อาจจะอยู่ในช่วงสงกรานต์นะครับก็มีอะไรแนะนำหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนมานี่ขอบคุณหกสอง
ครับ
เมื่อวานนี้
โอมรักหงก็ส่งมาแล้วนะครับ
<laughs> ครับผมก็แฟนๆทางบ้านเมื่อช่วงสงกรานต์เนี่ยไปเที่ยวที่ไหนมาแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างสนุกแค่ไหนก็พิมพ์ เอส เอสส่ง
อ้าวน้องมาแล้วครับน้อง
ครับ ส่งข้อความมาได้ที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งครับ
ชาวมวยรายวันไม่ได้ไปไหนครับไปทำข่าวมาให้แฟนๆ
<laughs> ครับผม
ดูครับผม
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่ดีกว่าครับช่วงหน้าเดี๋ยวไปติดตามดูสกู๊ปค่ายอะไรนะครับค่าย
ครับ สอศิริลักษณ์ครับ
ครับผมเป็น
จากจังหวัดอุดรธานี
เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามครับในช่วงเบรกหน้าครับ
ครับ